มาเลยพาได้มามั่ง เห็นท้องฟ้าสวยตั้งแต่ว่า จิบไปถ่ายรูป เดี๋ยวหมดเวลาไปก่อน พาไปเดินไป เสร็จแล้ว ชุดแต่ตรงนี้ก่อน น้ำไม่ขึ้นเพีย มาวันนี้น้ำแห้งแต่ว่านี่ พอแห้งมันจะเป็นเทือกปะเนี่ย นี่พอน้ำแห้งมันจะเป็นเทือกปะเนี่ย ถ้าเป็นทรายก็ดีนะถ้าเป็นหาดทราย นี่มาตึงหัวพานเลยอะ นี่มาเลยพายได้มามั่ง อากาศดีแล้ว แต่ว่าเสียดายน้ำไม่ อืมน้ำแห้งจ้ะ
อย่างเงี้ยนะ
อืม
เป็นมั้ง
ไปเที่ยวกันกับชัดพื้นมั้งอะ ให้มารถเครื่องรอบบ้าน
เดี๋ยวมันไม่ให้ ไอ้ก็หวังได้ถ้วยล่ะไอ้หนุ่ยไปตักวันนั้นไอ้หลงมันขึ้นแล้วไปนะหมาตักลากก็ได้ว่าตักโรคเลย
เออ เออ
แต่เราเกิดว่ากันบายไปเนี่ย ดวงดีได้คุณเรานะได้
เออใช่
ได้แต่ช่วยช่วยน้อยจะต้องอย่าปะปะหนุ่มช่องซ้ำ
ก็อย่างนี้จะเลย
อืม อย่างนี้ถึงไม่มีอะไรเราก็อยากให้ช่วยนะ
เออ สวยไหมข้างหน้า แสงยังไม่มาตีแต่ว่า เดี๋ยวรอดวงอาทิตย์ขึ้นมันจะขึ้นทางทางนั้นเลย ตอนนี้ดวงอาทิตย์กำลังขึ้นเลย เดี๋ยวขอเก็บภาพก่อน แสงเป็นสีทองเลย